รีวิวกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้คือเป็นตัวเรื่องของจอ Non Touch Bar นะครับ ที่มีอาการที่ว่าเราเปิดได้แค่ 45 องศานะครับ เปิด 45 องศาแล้วมันก็ดับไปนะครับ ตัว ลักษณะนี้เป็นที่ตัว จอนะครับ จอเนี่ยมันก็จะมีพวกแบบเซ็นเซอร์อะไรต่างๆนะครับ มันทำให้ คือลักษณะอาการจอเสียนั่นเองนะครับ แต่ว่าผมมีแนวทางนะครับที่ว่าเราไม่ต้องเปลี่ยนจอนะครับ ก็คือซ่อมนะครับ เฉพาะแค่ตัวจอนะครับ ราคาเนี่ยก็จะถูกลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้ผมทำการตัดนะครับ คือมันจะมีสายเซ็นเซอร์เป็นเซ็นเซอร์ backlight นะครับ ที่มันมีปัญหานะครับ ผมก็ทำการตัดแล้วก็ต่อใหม่นะครับ ต่อเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสวิตช์กลับมานะครับ เนี่ย อันนี้คือต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้อาจจะมีร่องรอยของการตัดต่อนิดนึงนะครับ ตรงนี้ นะฮะตรงนี้ ลักษณะ การซ่อมก็จะมีหลายหลายแบบนะครับ บางท่านก็จะเปลี่ยนทั้งสายเลยทั้งเส้นเลย บางท่านก็ตัดต่อของผมเนี่ยใช้เป็นวิธีการตัดต่อนะครับ ใช้งานได้นะครับ กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่เจออาการลักษณะนี้นะครับแวะมาให้ผมซ่อมได้นะครับซ่อมรอรับกลับได้เลยนะครับ ไม่ต้องทิ้งเครื่องนะครับ อาการนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับไอตัวเครื่องนี้สำหรับคลิปนี้นะครับที่ท่านผู้ชมจากทางบ้านดูอยู่นะครับ ใครที่เจออาการนี้นะครับ เข้ามาที่ตามสาขาได้เลยครับ มีที่เมกะบางนา Terminal Asok แล้วก็ Union Mall ส่วนใครที่จะมานั่งรอ หรือมาให้ผมซ่อมให้ก็มาได้ที่ออฟฟิศสำนักงานของ Smile IT นะครับ อยู่ตรงข้ามเมกะบางนานี่เองนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับใครที่เจออาการ แบบเดียวกับที่ผมกำลังซ่อมและซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับ วันนี้ผมช่างฮาร์ทสรุปงานสั้นๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วใครมีข้อสงสัยคอมเมนต์หรือ inbox เข้ามาถามได้นะครับ วันนี้ผมช่างฮาร์ทลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ